นักร้องท่านนี้แฟนเพลงยุคใหม่อาจไม่คุ้นหน้าคุ้นตานักนี่คือเหตุผลที่อยากให้ฟังไปเรื่อยๆจนจบคลิปนะครับอย่างน้อยจะได้รู้จักชื่อหน้าตาเสียงและผลงานของนักร้องท่านนี้ส่วนแฟนเพลงรุ่นเก่าก็ขอเชิญรับชมรับฟังเพื่อรื้อฟื้นรำลึกทบทวนความหลังกันนะครับอรุณีขวัญบัวอดีตนักร้องสาวดาวรุ่งศิษย์ครูสุรพลรุ่นแรกเจ้าของเสียงเพลงเรียมสะอื้นเพลงแก้ที่โด่งดังสร้างชื่อให้เธอเป็นอย่างมากนั่นเอง
ผู้หญิงชื่อเรียมที่ร้องเรียกหามาแล้วไงเล่า
อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าประวัติโดยย่อของท่านไว้ดังนี้อรุณีขวัญบัวมีชื่อจริงว่าอรุณขวัญบัวเกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2486 ที่หมู่ 3 ตำบลบางมดเขตราชบูรณะธนบุรีคุณพ่อชื่อเปล่งแม่ชื่อเหลือบขวัญบัวมีพี่น้อง2คนเป็นคนสุดท้องพ่อแม่มีอาชีพทำสวนส้มเธอเกิดในครอบครัวของชาวสวนส้มบางมดขนานแท้จบการศึกษาชั้นป .4 ที่โรงเรียนตันเปาวิทยาทานจบป .4 แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อเนื่องจากต้องช่วยพ่อแม่ทำสวนส้มชีวิตในวัยเด็กของเธอชอบร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจพ่อแม่ก็สนับสนุนให้เธอร้องเพลงแต่สมัยนั้นช่างหาโอกาสยากเหลือเกินมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยไปร้องเพลงประกวดเมื่อสมัยเรียนอยู่ชั้นป .4 ตอนนั้นใช้เพลงของสมยศทัศนพันธ์ในการประกวดเมื่อเริ่มโตเป็นสาวก็เคยไปประกวดร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งที่สถานีวิทยุยานเกราะในรายการของจำรัดวิภาตวัฒน์ตอนนั้นเธอได้เข้าแค่รอบสองหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปประกวดที่ไหนอีกจนกระทั่งเมื่อปลายปี 2503 ครูสุรพลสมบัติเจริญได้ประกาศรับสมัครนักร้องเธอจึงลองเสี่ยงโชคไปสมัครดูโดยไปสมัครที่ห้างแผ่นเสียงวิรุณหัตถกิจซึ่งตอนนั้นครูสุรพลไปทำงานด้านแผ่นเสียงอยู่ และครูสุรพลได้นัดให้ไปทดสอบเสียงในวันต่อมาที่สำนักงานซึ่งอยู่ที่กรมดุริยางค์ทหารอากาศทุ่งมหาเมฆการทดสอบวันนั้นเธอร้องเพลงของวงจันทร์ไพโรจน์ครูสุรพลได้ฟังเสียงอันไพเราะก็รับเข้าวงทันทีพร้อมกับภาวนาชบาไพรมยุรีผู้ระหงและบุญนำชุ่มศรีอยู่กับวงไม่นานครูก็ให้บันทึกเสียงเพลงแรกในชีวิตนั่นก็คือเพลงรักง่ายหน่ายเร็วซึ่งเป็นผลงานการแต่งของครูสำเนียงม่วงทอง
คุณรักฉันง่าย แล้วคุณก็กลายสมใจก็หายฉันเร็วเหลือเกิน
แต่เพลงนี้ยังไม่ดังมาดังสุดๆในเพลงที่2คือเพลงเรียมสะอื้นซึ่งเป็นเพลงที่ร้องแก้กับเพลงกลับเถิดเรียมจ๋าของเมืองหมนสมบัติเจริญ
ผู้หญิงชื่อเรียมที่ร้องเรียกหามาแล้วไม่เล่า นี่ ตามเสียงที่บอกข่าวว่าจะมารับเรียมกลับสุพรรณ
ต่อมาครูสุรพลแต่งเพลงที่ 3 ที่ 4 และที่ 5 ให้ร้องคือเพลงลมหนาว
ลมหนาวโบกโบยโชยกระหน่ำมา พี่จ๋าพี่จ๋าฉันหนาวเรือโทน
กลับมาเมาอีกแล้วและเพลงจุดใต้ตำตออรุณีขวัญบัวร้องเพลงไว้กับครูสุรพลเพียง 5 เพลงเท่านั้นในปี 2507 หลังจากที่ตั้งท้องลูกคนโตเธอก็ลาออกจากวงครูสุรพลสมบัติเจริญกลับไปอยู่บ้านทำสวนส้มและเตรียมตัวทำหน้าที่เป็นแม่บ้านที่ดีให้กับครอบครัวโดยไม่ได้ไปร้องเพลงที่ไหนอีกเลยล่าสุดเมื่อวันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2563 อรุณีขวัญบัวได้ไปออกรายการสารพันลั่นทุ่งทางช่องไทย PBS ร่วมกับภาวนาชบาไพรและชูศรีทองแย้มซึ่งเป็นศิษย์ครูสุรพลรุ่นแรกเหมือนกันแฟนเพลงที่คิดถึงก็ไปรับชมย้อนหลังได้เลยนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องเล่าที่เป็นตำนานในวงการเพลงลูกทุ่งบ้านเราขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในคลิปนี้ให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอบคุณมากครับ
ผู้หญิงชื่อเรียมที่ร้องเรียกหามาแล้วไงเล่า